พี่เลี้ยงแล้วก็เลยอยากกลับมาทำอีกเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ความสำคัญของพี่เลี้ยงในค่ายนี่นะครับคือก็สำคัญมากครับไม่แพ้น้องๆหรือพี่ๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากต้องดูแลค่ายทุกอย่างครับพี่บัณฑิตวางกรอบวางแผนมาให้เราว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างแต่เราต้องเป็นคนดีไซน์ว่ากิจกรรมในนั้นต้องทำยังไงบ้างและต้องรันยังไงอารมณ์ประมาณว่าเป็นคนขับเคลื่อนค่ายให้ไปได้นะครับ
โอ้ น้องเอ๋ยพี่นี้ขอชื่นเชยจะมีเลยแรมไกล
ในทุกๆปีจะมีหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่นักเรียนทุนพสวทรุ่นพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จะทำการต้อนรับน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เข้าโครงการพสวทนั่นก็คือกิจกรรมรับขวัญน้องเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและความผูกพันของการเป็นพี่น้องร่วมทุนพสวท โดยรุ่นพี่จะทำพิธีผูกข้อมือรับขวัญน้องเพื่อเข้าสู่ทุนพสวท
ผมเป็นตัวแทนนักเรียนพสวทรุ่นที่ 29 นะครับ ความรู้สึกที่มีต่อค่ายพสวทครั้งนี้นะครับ ผมรู้สึก มีความสุขมากที่ได้มาเจอเพื่อน ได้มาเจอรุ่นพี่ เจอพี่บัณฑิต ได้ทำกิจกรรมที่ปกติแล้วเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลยสำหรับตัวผมนะครับ ทุนพสวทเนี่ยเป็นเหมือน ทุนที่ให้โอกาสที่สำคัญยิ่งกับผมเลย ผมอยากจะขอบคุณทุนนี้มากๆ ที่ได้ให้โอกาสผมในครั้งนี้เพื่อจะก้าวไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของผมในวัยเด็กครับผม
และทั้งหมดนี้คือค่ายพสวทภาคฤดูร้อนระดับมัธยมศึกษาค่ายที่รวมนักเรียนทุนคนสำคัญที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในอนาคต ค่ายที่ซึมซับการเป็นนักวิทยาศาสตร์ซึมซับการเป็นพี่น้องปลูกฝังความรักความสามัคคีค่ายที่เต็มไปด้วยความสุขความทรงจำความประทับใจรอยยิ้มเสียงหัวเราะความเป็นครอบครัวพสวทที่เหนียวแน่นแน่นแฟ้นมาจนถึงรุ่นที่ 29 และยังคงมุ่งมั่นสร้างเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆเพื่อพัฒนาประเทศต่อไป
ค่ายพสวทภาคฤดูร้อนก็ เป็นค่ายที่ดีมากค่ะคือหนูคิดว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันก็มีความหมายแล้วก็แบบ มีความรู้ประสบการณ์อะไรต่างๆมากอะค่ะก็เป็นค่ายที่แบบมีประโยชน์แล้วก็ดีมากค่ะ
ความประทับใจอย่างแรกนะครับก็คือความอบอุ่นที่รับจากพี่ๆบัณฑิตนะครับผมที่แม้ว่าอาจจะเรียนจบไปหลายปีแล้วก็ยังไม่เคยลืมรุ่นน้องครับได้ความรู้ในแบบที่ว่าไม่น่าเบื่อไม่เหมือนในห้องเรียนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาได้ที่อื่นครับผม
สุดท้ายครับที่อยากจะฝากไว้กับน้องๆคือว่าก็อยากจะให้น้องๆรู้จักตัวเองนะครับ ทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเองมากๆเราทุกคนมีฝันของตัวเองน้องๆก็มีพี่ก็มีใช่ไหมครับอยากให้น้องๆรู้จักอดทนเราก็รู้จักการรอคอยนะครับเพื่อ ทำฝันของน้องให้เป็นจริงขึ้นมาสักวัน
เรา รวมใจ รักกันไว้พสวท บุกเบิกไป ให้ก้าวไกล ถึงคราพวกเราเติบใหญ่ ชาติไทยได้พัฒนา เรายินยอมพร้อมจะฝ่าไป ความเป็นไทยให้เราก้าวเดิน ร่วมมือมาพัฒนาความเจริญ ด้วยเราคือพสวท เรา ร่วมใจ รักกันไว้พสวท บุกเบิกไป ให้ก้าวไกล ถึงคราพวกเราเติบใหญ่ ชาติไทยได้พัฒนา เรายินยอมพร้อมจะฝ่าไป ความเป็นไทยให้เราก้าวเดิน ร่วมมือมาพัฒนาความเจริญ ด้วยเราคือพสวท.